Welcome back นะคะสาวๆ กลับมาเจอกันแล้วนะคะสำหรับช่อง YouTube Channel minniearaya นะคะ วันนี้มินนี่ก็คือกลับมาเต็มรูปแบบนะคะกับการทำ YouTube นะคะ ก็จะได้เจอกันบ่อยๆ ในช่อง YouTube Channel เหมือนกันนะคะสำหรับใครเนี่ยยังไม่ได้กดไลค์กดกระดิ่งกด subscribe นะคะ ก็อย่าลืมกดกันได้เลยนะทุกคนเราจะได้เจอกันในคลิปต่อๆไปค่ะสำหรับคลิปแรกในการกลับมาของมินนี่รอบนี้นะคะ ก็อยากจะมาอัปเดตเมาส์มอยชีวิตก่อนแต่ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวต้องขอแนะนำพอสอนั่งอยู่ข้างๆกันค่ะ โอเคค่ะ ไม่แกล้งตัวเองแล้วนะคะ เนื่องจากช่วงนี้นะคะ อยู่บ้านบ่อยก็เลยรู้สึกว่าจะต้องมีร่างสองในการแบบคุยกับของเล่นของเรานะคะ เริ่มบ้ากันไปใหญ่แล้ว ก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตชีวิตให้ฟังกันนะคะ ว่าช่วงที่ผ่านมามินนี่ทำอะไรบ้าง คือมินนี่หายจากการทำ YouTube ไปเนี่ยประมาณแบบปีหนึ่งนะคะ ก็คือในช่วงปีหนึ่งที่ผ่านมาเนี่ยก็คือมีการถ่ายละครค่ะ แล้วก็มีอัดรายการนะคะ แล้วก็ถ่ายแบบประปรายทั่วไปนะคะ เรียกว่าเป็นปีที่ผ่านมาก็คือเป็นปีที่ทำงานหนักมากๆนะคะ ก็เลยไม่ได้มีเวลามานั่งอัด YouTube หรือทำ YouTube นะคะ เพราะว่ามินนี่อัดแล้วก็จะต้องตัดเองด้วยนะคะ ตอนนั้นก็เลยรู้สึกว่าฉันไม่ไหวแล้วแม่ฉันเหนื่อยนะคะ แต่ตอนนี้ก็คือกลับสู่สภาวะเป็นยุคเออยุคหินนะคะ ก็คือต้องอยู่บ้านค่ะ เป็นแม่บ้าน home shopping นะคะ ก็เลยกลับมาทำ YouTube กันนะคะ เพื่อนๆจะได้หายเหงาแล้วก็ฟังเสียงมินนี่เพลินๆนะคะ มีอะไรก็มาอัปเดตคุยเมาส์มอยกันได้นะจ๊ะในทางคอมเมนต์เลย มาเริ่มกันเลยดีกว่าว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมินนี่ทำอะไรบ้างในช่วงตั้งแต่อยู่บ้านเนี่ยนะคะ ก็คือมีการหาทำคอนเทนต์ใน Reel ค่ะ ก็วันนี้ก็ทำคอนเทนต์เหมือนกัน ก็เลยมีการแต่งหน้าจัดเต็มอยู่บ้านนะคะ ก็หาทำคอนเทนต์ใน Reel ใน Instagram นะคะ แล้วก็จะเป็นเกี่ยวกับพวกเรื่อง Beauty Skin Care การ Mix and Match Fashion ในสไตล์มินนี่นะคะมินนี่ก็พยายามจะหาทำอัพอยู่เรื่อยๆในประมาณอาทิตย์หนึ่งสัปดาห์ละคลิปนะคะ จะได้เห็นแบบความเล่นใหญ่ความหาทำของมินนี่นะคะเผื่อเป็นไอเดียให้กับคนที่อยู่บ้านนะคะ หรือสาวๆคนไหนอยากหาทำคอนเทนต์เนี่ยก็คือสามารถไปดูได้เลยนะทุกคนมินนี่ก็จะพยายามอัพคลิป Reel บ่อยๆนะคะ แต่ใครเนี่ยที่อยากเจอกันยาวๆเนี่ยอยากเมาท์มอย อยากจะเออฟังมินนี่คุยรีวิวต่างๆเนี่ยก็คือเข้ามาเจอกันในช่อง YouTube Channel ได้ค่ะ ต่อมานะคะก็คือทำกับข้าวทำกับข้าวจะแบบ basic คือจะบอกว่าปกติเป็นคนที่ทำกับข้าว แต่ว่ากลับมาทำ YouTube เนี่ยก็เลยได้inspire ใหม่ๆนะคะ ในการที่จะกลับมาทำก็คือจะทำกับข้าว mix and match กับแฟชั่นนะคะ จะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวต้องรอติดตามกันในคลิปต่อๆไปนะคะ เพราะว่ากำลังจะเริ่มซื้ออุปกรณ์ต่างๆนะคะ จะบอกเลยว่าช่วงโควิดเนี่ยคือดูเหมือนจะแบบ ประหยัดเงินนะ แต่ดันไม่ประหยัดอะคือชอบซื้ออะไรเหมือน home shopping รู้สึกตัวเองเป็นแม่บ้านญี่ปุ่น คือซื้อแบบช้อนชามจาน อุปกรณ์ gadget อะไรมากมายนะคะ บางอย่างก็ใช้ไม่เป็นค่ะ แต่ว่าน่ารักก็เลยซื้อมานะคะ ก็เดี๋ยวจะลองมาเล่นให้ดูกัน แล้วก็เผื่อจะเป็นไอเดียสำหรับคนที่อยากหาซื้อของกระจุกกระจิกใช้แล้วก็ทำให้ตัวเอง mood อารมณ์ดีในช่วงตอนอยู่บ้านได้นะคะ ต่อมาก็คือปลูกต้นไม้ ปกตินี่ไม่ค่อยปลูกต้นไม้เลย ไม่ไม่ชอบปลูกต้นไม้เลยดีกว่า แต่เนี่ยเริ่มมาปลูกเพราะว่ารู้ว่าต้นไม้ตลาดอูฟูมากทุกคน แต่มินนี่ก็ปลูกต้นเดียวนะ คือลองก่อนเพราะว่าเป็นคนมือปลูกต้นไม้ไม่ขึ้น ก็เลยปลูกต้นเบอร์มาค่ะ ก็คือต้นนี้เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดู คือต้นนี้นะคะก็พี่สาวเป็นคนเอามาให้ค่ะ ก็เลยเริ่มปลูกนะคะ น้องก็ราคาเนี่ยก็คือมีความแบบอู้ฟู่นิดนึงนะคะ ก็เดี๋ยวจะฟูมฟักน้องนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะดูว่าจะปล่อยน้องนะคะ หรือว่าจะเก็บน้องไว้ดี แล้วก็เลี้ยงแมวค่ะ เลี้ยงแมวก็คือมันไม่ใช่แมวของมินนี่นะ แต่ว่ามันเป็นแมวของพี่สาวเหมือนกัน คือพี่สาวมินนี่ซื้อแมวสฟิงค์มาทุกคน น่ารักมากแล้วก็หยิ่งมาก คือนิสัยคือแบบ who cares ฉันแบบพร้อมตบตลอดเวลา คือมันแบบอะไรจะขนาดนั้นมินนี่แบบ หลงมันมากเลยทุกคน คือซื้อเสื้อผ้าให้มันเยอะมากนะคะ จนแบบพี่บอกว่าแบบไม่ต้องซื้อมาแล้วไม่มีที่เก็บนะคะ มินนี่ก็จะพยายามหาทำคอนเทนต์กับนาง นางเนี่ยเรียกว่าเอาใจยากนะคะ แล้วก็ขอถ่ายรูปยากสุดนะคะ คิดว่าเป็นแบบเซเลบริตี้ระดับโลกนะคะ คือถ่ายรูปด้วยยากมากเลยนะจ๊ะสำหรับน้องแมวสฟิงค์ตัวนี้นะคะ หรือใครที่เลี้ยงสฟิงค์แล้วมีวิธีเอาใจสฟิงค์ก็คือมาบอกมินนี่ได้นะนี่จะลองไปทำดู คือนางคือ ไม่อะไรเลย คือซื้อของเล่นให้ก็ไม่เล่น คือนางจะเล่นแบบเชือก เล่นแบบแค่เชือกที่เหมือนแบบขยะอะไรประมาณนั้น คือนางจะไม่แบบ คือฉันจะเป็นตัวของฉัน มีความเป็นตัวของตัวเองสูงนะคะ แล้วก็ช้อปปิ้งค่ะ ก็คือช่วงเนี้ยก็คือช้อปปิ้งเป็น home shopping นะคะ เป็นนักมือวางสไลด์อันดับหนึ่งค่ะ คือแบบเอะอะคือสไลด์ทั้งวันนะคะ แต่ก็ไปสไลด์พลาดเหมือนกันทุกคน เพราะว่าดันไปเจอของปลอม เป็นรองเท้าอามีนามัวดินะคะ คือเป็นรองเท้าที่มินนี่ชอบมาก แล้วมินนี่ก็เคยลงระบายความรู้สึกต่างๆใน ไอ จี ไปแล้ว เดี๋ยวจะมาเล่า detail deep ๆให้ฟังเลย แล้วก็จะมาเตือนด้วยนะคะสำหรับขาช็อปเนี่ย ไม่ว่าจะเป็น
รองเท้าอามิน่าหรือแบรนด์เนมต่างๆเนี่ยต้องระวังให้ดีนะคะในช่วงเศรษฐกิจแบบนี้เนี่ย
คิดนิดนึงนะคะ ไม่งั้นจะโดนหลอกแบบมินนี่ เดี๋ยวนี่จะมาเล่าให้ฟังเลย ใครอยากรู้เรื่องพีคยังไงนะคะ ก็คือเดี๋ยวรอติดตามในคลิปต่อๆไปนะ คืออัดไว้แล้วแหละ เดี๋ยวจะมาโปรยด้วยคลิปนี้ก่อนไงว่าเออ เราจะมาพูดอะไรบ้าง ช่วงที่ผ่านมาเราทำอะไรบ้างนะคะ แล้วก็สะสมของเล่นค่ะ สะสมของเล่นเนี่ยก็คือเป็นพวก Bearbrick นะคะ เป็น Toy Collector ค่ะ มินนี่เชื่อว่าต้องถูกใจคุณผู้ชายนะคะ แล้วก็ผู้หญิงนะคะในพวกของนักสะสมที่ชอบสะสมนะ มินนี่ก็ ซื้อของเล่นมานะคะใน YouTube รอบนี้ของมินนี่นะคะ ก็จะมีการ unbox ของเล่นด้วยนะคะ ว่ามินนี่ซื้อของเล่นอะไรมาบ้างนะคะ หรือว่า Toy Collector อะไรมาบ้าง ก็เดี๋ยวจะมา unbox ให้ดูเชื่อว่าต้องถูกใจนักสะสมแน่นอน แล้วก็ Beauty Review Makeup นะคะมินนี่ก็จะมาสอนแต่งหน้า Makeup ที่มินนี่ใช้ในการถ่ายทำ reel ที่บ้านนะคะ หรือว่านู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแบบสกินแคร์ต่างๆนะคะ เรียกว่าในช่วงที่ผ่านมาคือลงตัวกับการใช้สกินแคร์ที่สุดแล้วตั้งแต่แบบเคยลองทุกอย่างมานะคะ ก็คิดว่าช่วงเนี้ยคือโอเคสุด แล้วก็รู้สึกว่าเออใช้แล้วถูกกับหน้า แล้วทุกคนคือแบบที่เจอที่แบบเห็นมินนี่ใน story หน้าสดก็จะบอกเฮ้ยทำไมหน้าใสอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเดี๋ยวจะเอามาแชร์ trick ให้ฟังกันนะคะสำหรับคลิปแรกเนี่ยก็คือคลิปกลับมาเนี่ยก็คือขอเมาส์มอยแต่เพียงเท่านี้ไม่งั้นมันจะยืดยาวเกินไปนะจ๊ะก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็บ๊ายบายนะทุกคนบ๊ายบายค่ะ